สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้มาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนสิงหาคมประจำปี 2568 กันนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ การเงินแล้วก็ความรักค่ะ อันนี้เป็นการเปิดภาพรวมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ ใครไม่รู้ เวลาเกิดนะคะ ไม่เป็นไรเลยดูแบบราศีเกิดนะคะ ได้เช่นเดียวกัน อัศวินนะคะ ขึ้นมาถึง2ใบนะคะ มีไพ่ Empress นะคะ ไพ่ของดาวศุกร์ด้วย อุ้ยอัศวินขึ้นมา3ใบเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือดาบค่ะ อาจจะมี บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณต้องตัดสินใจแบบเร่งด่วนนะคะ เข้ามาหรือว่า เรื่องที่มันเร่งด่วน นะคะ เพราะว่าเวลาอัศวินขึ้นมาเนี่ย การทำแบบปัจจุบันทันด่วน การเดินทางแบบเร่งด่วนนะคะ การตัดสินใจแบบเร่งด่วนได้นะ แต่ว่ามันเป็น เรื่องที่ดีนะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะ การลาจากได้เช่นเดียวกันนะคะ ลาจาก หมายถึงว่าคุณอาจจะได้แบบออกมาจากสิ่งที่คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ การตัดสินใจอย่างเร่งด่วนของคุณนั้นได้ทุกเรื่อง เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องคู่นะคะ หรือว่าเรื่อง การงานก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่8ถ้วยเนี่ย มันคือไพ่ของการลาจาก การละทิ้ง การเดินทาง การโยกย้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะนะ โอเค เดี๋ยวลิสขอเปิดไพ่อีก5ใบนะ แป๊บหนึ่งนะคะ มีไพ่6ถ้วยขึ้นมา กำลังจะมีใครบางคนเดินทางเข้ามาพบคุณแบบเร่งด่วนแบบปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ได้นัดหมายก็ได้นะคะ เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมีไพ่ของ6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะ 6ถ้วยเนี่ยคือการได้พบ เจอบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ คนที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ หรือว่าบุคคลอื่นๆได้นะ เพื่อนเก่านะคะ เพื่อนที่คุณรู้จักมานมนานอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเป็นความรักได้เช่นเดียวกันนะคะ 6ถ้วยเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเปิดภาพรวมนะคะ ขอไม่ระบุเจาะจงว่าแบบจะมากกว่าน้อยกว่านะ โอเค แป๊บนึงนะ อัศวินขึ้นมาครบเรียกไหม อลิสเปิด2สำรับนะคะ 2สำรับนี้ไม่เหมือนกันนะ แถวแรกเนี่ย อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือดาบ แถว2 อัศวินถือถ้วยค่ะ แล้วก็แป๊บนึงนะคะ มีไพ่ของ5ไม้เท้าขึ้นมา อีกใบสุดท้าย พลังงานโดยภาพรวมดีนะคะ อัศวินขึ้นมาถึง4ใบ มันก็มี4ใบเท่านั้นแหละนะคะ ในสำหรับยิปซีเวลาอัศวินขึ้นมาแบบนี้นะ อาจจะมีการเดินทางแบบเร่งด่วนก็ได้นะคะ การโยกย้ายแบบเร่งด่วน การทำอะไรแบบเร่งด่วนนะคะ การเซ็นเอกสาร การพบเจอความรักนะคะ การได้เงินมาแบบเร่งด่วน แบบคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะได้เงินก้อนนี้นะคะ ได้จากทุกทางเลยนะ ในเดือนสิงหาคมสมมติใครที่กำลังรอเงิน จากบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คุณรอมาแล้วมันไม่มาถึงคุณสักทีเนี่ย อัศวินเนี่ยถือทั้งเหรียญมาแล้ว ถือทั้งดาบนะคะ ไม้เท้าแล้วก็ถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย อาจจะได้รับข่าวดีแบบเร่งด่วนมาได้นะคะ การงานเนี่ยจะบอกเลยนะคะ เดือน สิงหาคมเรื่องอะไรโดดเด่นที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับการงาน เพราะว่าไพ่ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการงานเนี่ยมันขึ้นมาก็คือไพ่6ไม้เท้านะคะ การงานที่สำเร็จ การได้เลื่อนขั้น การโยกย้ายนะคะ หรือว่าการได้เซ็นสัญญา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างแบบเร่งด่วนเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ Empress ขึ้นมาด้วยเนี่ย คนให้การอุปถัมภ์เกื้อกูลกันนะ หรือว่าเป็นความรักก็ได้นะ เวลา Empress ขึ้นมาดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับอะไร ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับโชคลาภนะคะ Empress เนี่ยก็คือไพ่ประจำดาวศุกร์นะคะ Empress เกี่ยวกับโชคลาภ เกี่ยวกับความรักนะคะ เกี่ยวกับความสำเร็จค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ หรือว่าคนให้การอุปถัมภ์เกื้อกูลกัน บุตรหลานบริวารในบ้านเนี่ย นำข่าวดีมาสู่แก่คุณนะคะ มีอยู่เรื่องเดียวอาจที่จะต้องเตือน เพราะว่ามันมีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมา แต่ว่ามันไม่ใช่ไพ่ที่ร้ายแรงอะไรเลยนะคะ คนที่ส่วนใหญ่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอย่างเงี้ย อาจจะมีข้อพิพาทกันเล็กน้อย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โต เพราะว่าพลังงานภาพรวมเนี่ยมันดีหมดเลยนะคะ มีไพ่ของ6ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย การทะเลาะบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนรอบข้างละกัน ไม่เน้นว่าเป็นเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวเนี่ย แต่ท้ายที่สุดนะคะ คือมันมีการปรับความเข้าใจกันได้ แล้วนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ หรือว่าการแก้ไขอุปสรรคนั่นเองค่ะ มีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมานะ มีไพ่เกี่ยวกับ เหรียญนะคะ ขึ้นมา1ใบนะคะ จริงๆ2ใบแหละ เพราะว่ามันมีอัศวินถือเหรียญขึ้นมาด้วย แล้วก็มีไพ่7เหรียญขึ้นมานะคะ คือการเงินเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าเทียบกับ เรื่องอื่นๆ เรื่องที่เด่นอย่างที่ลิสบอกไป เรื่องงานข้อแรกกับเรื่องที่มันปัจจุบันทันด่วน ไม่เคยเปิดไพ่แล้วอัศวินขึ้นมาครบขนาดนี้นะคะ 4ใบแบบนี้ขึ้นมาครบเลยนะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องความรักนั่นเองนะคะ ความรักเนี่ย 6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยส่วนใหญ่ความรักเนี่ยนะเขาจะเน้นว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ แต่อย่างที่อลิสพูดไปเนี่ย มันเป็นการเปิดภาพรวม คุณจะอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าคนที่คุณจะอายุมากกว่าได้ แล้วยิ่งมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันจะมีไพ่ของการพบเจอใครบางคนแบบเซอร์ไพรส์เข้ามา อันนี้อลิสพูดถึงคนโสดสนิทนะ มันจะมีไม่กี่ใบนะคะ มี3ใบในสำหรับยิปซี แล้วชาวมีนนะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณได้2ใบเข้ามา คือเข้ามาดูกันนะคะ ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า ชอบหรือว่าถ้ามีไพ่ของการชอบเนี่ยมันจะมีไพ่แบบ1ถ้วย2ถ้วยอย่างเงี้ยแบบหรือว่า Devil นะคะมันขึ้นมา แต่อันเนี้ยมันคือเข้ามาแล้วแบบอาจจะแบบแอบชอบก่อนก็ได้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยลงลึกอะไรกันมากมายนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ8ถ้วยเนี่ยนะเป็นรักทางไกลก็โดดเด่น เพราะว่ามีไพ่อัศวินเนี่ยขึ้นมาถึง4ใบแล้วก็มีไพ่ของแบบ รักทางไกลนะคะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะรักออนไลน์เนี่ยไพ่8ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะหรือว่าอาจจะมีแบบ background ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เพราะว่ามันมีไพ่เนี่ยของ5ไม้เท้านะคะขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวอลิสขอเปิดไพ่ Oracle นะคะอีก3ใบให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะ เป็นเรื่องแบบ ไม่เคยเปิดเลยได้อัศวินนะคะขึ้นมาถึง4ใบแบบนี้นะคะมาเรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ของการเดินทางก็ขึ้นมาอัศวินนะคะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางได้นะคะเพราะว่าอัศวินมันต้องควบม้ามีการเดินทางนะคะการ move ไปข้างหน้าแล้วมันมีไพ่ของ crossroads นะคะขึ้นมาอีกเป็นไพ่ของเข็มทิศเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับแผนที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ crossroad มันขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างเดียวนะหมายความว่า เกี่ยวกับการโยกย้ายนะคะคำถามเกี่ยวกับเรื่องงานส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคนเขาถามในไพ่ยิปซีแบบฉันรอโยกย้ายรอการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่ารอการเปลี่ยนสาขารอการเปลี่ยนงานเนี่ยมีเกณฑ์หรือเปล่าไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะคะเรายิ่งมีไพ่6คทาเนี่ยก็คือไพ่ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการงานการโยกย้ายการเลื่อนขั้นนะคะการปรับเปลี่ยนงานแผนงานก็ได้นะคะอยู่บริษัทเดิมแต่มีการปรับบางอย่างเนี่ย crossroad ก็ขึ้นมาแล้วนะคะมีโอกาสค่ะดีมากๆเลยนะ โอ้ยสมอเรือก็ขึ้นมานะคะ สมอเรือเนี่ยเวลาทิ้งสมอเรือหมายถึงว่าการอยู่นิ่งนะคะการลงหลักปักฐานนะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นเดินทางแล้วเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ให้กับชีวิตของคุณโดยเฉพาะนะคะขอเน้นชาวมีนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะโดดเด่นนะโอเคขอใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะ เป็นไพ่ของ Mountain นะคะเป็นไพ่ของภูเขานะคะการงานเนี่ยสำหรับชาวมีนเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้นะไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆหรอกนะคะทุกอย่างจะต้องอาศัยความอดทนสำเร็จไหมสำเร็จนะคะแต่ว่าจะต้องอาศัยการลงทุนลงแรงเอาซะหน่อยนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยดาวหมายเลข7นะคะก็คือดาวเสาร์เนี่ยเดี๋ยวมันจะย้ายออกไปมันย้ายออกไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะย้ายกลับเข้ามาใหม่นะคะใน ประมาณปลายปีนะคะแต่ว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะประมาณกลางเดือนเดี๋ยวมันจะย้ายออกนะคะจากชาวลัคนาราศีมีนไปแป๊บหนึ่งนะคะช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบรู้สึกโล่งโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความอดทนนะคะมาวันนี้จบแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีมีนขอบคุณค่ะ